จะตากข้าวโพดครับพี่น้อง เอาที่นี่จะเคลียร์ที่จะกลับ นี่มีแต่ขาด ข้าสิไปเคลียร์มันก็สิ ซับ ผ่าเนาะพี่น้องเนาะ เอาสิเฮ็ดจังไดครับ เอาอันนี้จากมันเลยมาเฮ็ดนะครับ เดี๋ยวมาลองเฮ็ดเบิ่งพี่น้อง นี่ครับ เอาอันนี้ล่ะ นี่ มาเฮ็ดเฮ็ดจังใด
Wow.
ผมตั้งกล้องบ่มีขาตั้งกล้องเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวผมหักก่อน โอ้ หักนี่ครับนี่ หัก เอามาเสียบใส่นี่มันมีหูอยู่นี่
Okay.
ตรงนี้ตรงนี้มันอ่อนๆเนาะอืม เอามาเสียบใส่นี่ นี่ครับผม เฮ็ดออกมาแล้วมันก็สิเป็นประมาณนี้ มันก็สิ เอาอันนี้ละไปเคลียร์พี่น้องมันก็สิบ่แหลมเนาะนี่ ข้าวโพด เดี๋ยวไปลองใส่เบิ่งครับว่ามันสิใส่ได้บ่ อ่า ใส่ได้ดีเลยเลยครับ อ่า มันก็สิบ่ถือ พริกเล็กๆน้อยๆครับ ก็สิบ่ขูดผ่า แยงเนาะพี่น้องเนาะ ดัดแปลงเอาครับ ง่ายๆ ต้องไปซื้อแบบ พระเจ้าขายก็ได้นะครับ ผู้ใดสนใจก็ สอบถามมาได้ได้อพี่น้องครับ โลสิบบาท นะครับ อยู่แถวนี้ ไปส่งฮอดบ้านก็ได้ ใส่ดีเลยครับ เอามันเอง สั่งข้าวโพดมาเฮ็ดมันเองนะครับ